ถึงแล้วค่ะ ที่นี่Z9 resort กาญจนบุรี ไปดูกันค่ะ ที่นี่เป็นบ้านพักแพลอยน้ำนะคะ อากาศดีดีเงียบสงบ โชคดีด้วยค่ะ มาไม่เจอฝน ไปค่ะ เราไปเข้าห้องพักกัน เวลาเดินมันก็จะโยกเยกโยกเยกนิดนึงนะคะ มาดูห้องเร็ว นี่ สวยมาก ไปว่ายน้ำได้นะเนี่ย มาดูห้องน้ำกัน นี่ อันนี้ได้อาบน้ำ ห้องสวยมาก
แต่ต้องไปเอาเสื้อชี้ชู่ก่อน
น้ำเย็นว่ะ เพื่อนๆที่นี่อากาศดีมาก ลมเย็นมาก ไม่ร้อนเลยค่ะ นั่งชิลเลย แพกลางเขื่อน บ้านพักลอยน้ำ วันนี้เราพักห้องเล็กค่ะ อยู่กัน4 คนก็เล็กกันจริงๆค่ะ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมของที่นี่นะคะ ฟินมาก วันนี้เราพักห้องเล็ก เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะย้ายไปห้องใหญ่กัน ก็จะได้เห็นห้องทั้งสองแบบนะคะ
ว่าไงนะ
แล้วก็เดี๋ยวดูบรรยากาศตอนเช้าของพรุ่งนี้ด้วยค่ะ วันนี้เราฝากท้องที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูอาหารกันตรงนู้น
และนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ สวยมากแล้วมันก็จะมีไฟสลัวสลัวตรงบ้าน เรากำลังจะเดินไปกินข้าวข้างบนกันค่ะ ไปดูอาหารที่นี่กัน เช้าแล้วค่ะทุกคน ตอนเช้าอากาศดีมาก สวยมากเงียบมากเลยค่ะทุกคน มีคนตื่นสายด้วยค่ะทุกคน
วันนี้ตื่นสายไปหน่อย เช้านี้แดดดีจัง
อาหารเช้าที่นี่ ก็พื้นฐานทั่วไปค่ะ วันนี้เราย้ายห้องนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องใหม่กัน เอาน้องเคเวมาด้วย มาดูห้องใหม่กันค่ะ ใหญ่กว่าเดิม ว้าว Wow, good.
ใช้เดียวกัน
แม่ ไปเห็นนี่ไหม
ว้าว
โอ้ วันนี้เราเปลี่ยนห้องใหม่ใหญ่กว่าเดิมอีก ดีกว่าห้องเล็กเยอะเลยค่ะ ห้องนี้มีลำโพงมาเชลให้เปิดด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นน้ำเขื่อนกัน มาพายคายักด้วยค่ะ ห้องใหม่ เยี่ยมเลยใหญ่กว่าเดิม กว้างมาก แล้วก็มีที่นั่งเล่นให้ด้วย นะ ดี ได้เวลาไปพายเรือคายักชมวิวแล้วค่ะ
โอ้พายเก่งมากกล้ามเป็นมัดมัด
มาเที่ยวกาญจนบุรี ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะคะ ขึ้นมอเตอร์เวย์ M81 ฟ้าบเดียวถึงเลยค่ะ
ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือที่นี่มีที่ชาร์จ EV 3 2 หัว แล้วก็ใช้งานง่ายมากไม่ต้องสมัครไม่ต้องโหลดแอปอะไรเลยครับ แค่กดเลขเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็โอนเงินเข้าในบัญชีปุ๊บตาม QR code แล้วก็เสียบได้เลย ง่ายมากเยี่ยมเลย